บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ชุมชนดีมีรอยยิ้มปี 3 การให้เป็นจุดเริ่มต้นของความสุข จากผู้ให้สู่ผู้รับ และกลับคืนสู่ผู้ให้ในรูปแบบของรอยยิ้ม ที่สะท้อนภายใต้โครงการ ชุมชนดีมีรอยยิ้มปี 3
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ เพราะว่า เมื่อโตไป ได้เล่นบอลเก่ง ผมอยาก ได้เงินเยอะๆไปช่วยพ่อแม่ทำงานครับ ให้พ่อแม่ใช้หนี้ครับ
เด็กหลายคนมีความฝัน มีความสามารถ อยากทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แต่การจะก้าวขึ้นไปถึงเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเพียงลำพัง นับเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเด็ก ดังนั้นการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และการได้รับโอกาสจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เด็กๆเนี่ย ให้คำตอบอย่างเดียวกันคือว่าชอบกิจกรรมเหล่านี้ อย่างเช่นกิจกรรมของศิลปะเนี่ยผมถามเด็กคนหนึ่งบอกว่าทำไมถึงเลือกกิจกรรมศิลปะ เด็กก็บอกว่าศิลปะเนี่ยทำให้เขาเกิดพัฒนาทักษะ แล้วก็สร้างแนวความคิดขึ้นมานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน
บางครั้งความพยายามและความมุ่งมั่นจะสำเร็จได้นั้นอยู่ที่โอกาส ความสำเร็จของเยาวชนเปรียบเสมือนดอกไม้ จะสวยงามได้ต้องได้รับน้ำหล่อเลี้ยงดี ดินดี และการพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่พี่ไทยเบฟมาจัดกิจกรรมในวันนี้ มันทำให้หนูได้นำไปปรับเปลี่ยนแล้วใช้ในชีวิตประจำวันไม่มากหรือน้อย แล้วก็หนูดีใจมากค่ะที่พวกพี่มามอบสิ่งดีๆให้กับพวกหนู
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน